การเพิ่มปริมาณพืชหรือการขยายพันธุ์พืชนั้นมีอยู่ด้วยกันหลากหลายวิธีทั้งการตอนกิ่งการปักชำและการต่อตาแต่ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่นิยมนั่นคือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อน,นั้นเป็นการนำยอดอ่อนหรือตาอ่อนของพืชที่เราต้องการจะขยายพันธุ์มาทำความสะอาดก่อนที่จะนำไปฟอกค่าเชื้อจูเรนซีที่ติดอยู่ที่ผิวพืช จากนั้นก็จะนำไปเพาะเลี้ยงในอาหารสังเคราะห์ซึ่งอาหารนี้จะช่วยให้เนื้อเยื่อกลายเป็นต้นอ่อนที่ปลอดเชื้อและสามารถนำไปตัดแบ่งข้อหรือต้นเพื่อเพิ่มปริมาณต่อไปได้ซึ่งวิธีการนี้ต้นพืชที่เจริญเติบโตจะมีลักษณะทางพันธุก,กรรมเหมือนต้นแม่ทุกประการการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชมีประโยชน์ทางด้านเกษตกรรมคือ ช่วยในการขยายพันธุ์พืชเศรษฐกิจที่มีปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและพืชสมุนไพรที่หายากนอกจากนี้ยังเป็นการปรับปรุงพันธุ์พืชเพิ่มความต้านทานและทนต่อความแห้งแล้งและที่สําคัญการพอเลี้ยงเนื้อยื่อที่ปราศจากเชื้อโรคยังเป็นการกําจัดไวรัสในพืชได้อีกทางหนึ่งด้วยพืชที่นิยมใช้วิธีการพอเลี้ยงเนื้อยื่อเพื่อเป็นการเพิ่มจํานวนได้แก่พืชผักเช่น ข้าวอ้อยหน่อไม้ฝรั่งขิงมันฝรั่งและพืชผลเช่นสับป,ประรดกล้วยสตรอเบอรี่จะเห็นได้ว่าการใช้หลักการเพราะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนั้นเป็นการใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้กับการเกษตรได้อย่างเหมาะสมถือเป็นก้าวหนึ่งที่คนไทยให้ความสำคัญกับการเปิดรับความรู้ใหม่ๆ เพื่อนำมาพัฒนาใช้กับพืชเศรษฐกิจต่อไป